ครับสวัสดีครับท่าน ผู้เข้ารับการอบรมตามโครงการพัฒนา องค์ความรู้กฎหมายด้านงานคดีรุ่นที่1ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับที่ ได้ให้เกียรติทางผมและศาลปกครองได้มา พูดคุยกับพวกเราในหัวข้อที่ได้รับมอบหมายคือการดำเนินคดีปกครองนะครับซึ่งมันก็เป็นงานที่อยู่ ในอำนาจหน้าที่ของศาลปกครอง ก็ ขอขอบคุณทางสปก.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ให้เกียรติในครั้งนี้ก็ยินดีที่จะได้มาพูดคุยกับพวกเรานะครับ ก็ ผมเองก็เลือดเนื้อเชื้อไขก็มาจาก กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เติบโตในสายกฎหมายมาโดยตลอดแล้วก็คุ้นเคยกับงานของสบก.พอสมควรในขณะนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมเป็น คณะอนุกรรมการด้านกฎหมายของสบก.ในส่วนที่เป็นตัวแทนของกรมที่ดินก็เข้าได้ไปพูดคุยนะครับ ไปแสดงความคิดเห็นในหลายๆเรื่อง ตั้งแต่สมัย แรกๆนะครับตั้งแต่สมัยตั้งแต่ปี 2526 เป็นต้นมานะครับตั้งแต่เป็นนิติกร ยังเล็กๆกว่าท่านเลยฮะ ตอนนั้นมาอยู่กรมที่ดินตอนนั้นก็มาแค่เป็นนิติกร5นะครับก็จะมีโอกาสไปประชุมร่วมไป หารือร่วมกันในหลายเรื่องนะฮะตั้งแต่สมัยท่านผอ.ไพโรจน์ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ตอนนั้นท่านไพโรจน์ก็ยังไม่ได้เป็นผอ.ก็ได้ไปพูดคุยด้วยหรือหลายๆท่านในสบก.ก็คุ้นเคยกันในสายของนิติกรนะครับ รวมถึงน้องๆที่อยู่ในที่นี่หลายๆคนก็คุ้นเคยกันมานะครับก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ห่างไกลกันนะครับก็ ทำงานในแวดวงของเรื่องเกี่ยวกับการจัดการ ทรัพยากรธรรมชาติหรือเรื่องที่ดินคล้ายๆกันแล้วก็มีเรื่องหลายๆเรื่องที่เกี่ยวพันกันนะครับแต่สำหรับวันนี้ประเด็นที่ได้มาพูดคุยกับพวกเราก็คือในเรื่องของคดีปกครองนะครับแล้วก็ผมมีเอกสาร มาแค่2ชิ้นนะครับเพราะว่าพอดีตอนนี้เอกสารหลายๆชิ้นทางศาลปกครองก็มีแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันขาดตลาด ผมมีใช้หลายๆหลักสูตรก็เลยเหลืออยู่ไม่กี่เล่มก็เลยเอามาได้เท่าที่เหลือนะครับ อย่างไรก็ตาม ก็ลอง ดูกันว่าคดีปกครองนั้น เป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นก็คือว่า ในเรื่องของ ระบบการปกครองของเรานั้นเราก็ พูดกันอยู่ว่าระบบการปกครองของเรานั้นเป็นระบบนิติรัฐ ซึ่งก็เป็นรัฐที่ปกครองโดยกฎหมายนะครับทีนี้ในความหมายของระบบนิติรัฐก็คือเรามีกฎหมายเป็นหลักในการปกครองบริหารราชการที่สำคัญของหลักนิติรัฐมันก็มีอยู่3หลักด้วยกันนะครับ หลักความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมาย หลักการกระทำทางปกครองชอบด้วยกฎหมาย และหลักการควบคุมความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองนะครับ หลักแรกคือความชอบด้วยกฎหมายของรัฐธรรมนูญของกฎหมายเราก็เห็นว่ามีศาลรัฐธรรมนูญนะครับในการตรวจสอบการออกกฎหมายของฝ่ายนิติบัญญัติว่าฝ่ายนิติบัญญัติได้ออกกฎหมายมาชอบหรือขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ อันนี้ก็เป็นหลักนิติรัฐที่ทางฝ่ายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นองค์กรตุลาการอย่างหนึ่งนะครับ องค์กร รัฐบาลก็เป็นฝ่ายบริหาร สภาก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ศาลก็เป็นองค์กรทางด้านตุลาการ ฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมายออกพระราชบัญญัติต่างๆมาชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็จะถูกตรวจสอบโดยศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็เป็น กระบวนการหรือหลักอย่างหนึ่งในการปกครองในระบบนิติรัฐ ส่วนหลักการกระทำทางปกครองต้องชอบด้วยกฎหมายนั้น ก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารอย่างพวกเราอย่างกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับ ได้ใช้อำนาจหรือตามกฎหมายหรือว่าดำเนินกิจการทางปกครองทางกฎหมายนั้นชอบไหม ซึ่ง ในหลักของการกระทำทางปกครองนั้นก็มีหลักว่าต้องกระทำโดยชอบด้วยกฎหมาย ก็คือว่าเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานจะใช้อำนาจทางปกครองนั้นต้องมีกฎหมายรองรับว่าให้ มีอำนาจดังที่ว่านั้นได้ และการใช้อำนาจของทางฝ่ายปกครองนั้นก็จะไปกระทบกระเทือนสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นหลักสำคัญของการกระทำทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ส่วนอีกหลักหนึ่งก็คือการควบคุมความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองโดยองค์กรของตุลาการ ก็คือว่าฝ่ายบริหารหรือฝ่ายปกครองทำอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะถูกตรวจสอบโดยองค์กรทางตุลาการ ซึ่งในที่นี้ก็คือศาลปกครองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใน นี่ฮะสาระสำคัญของการหลักการกระทำทางปกครองที่ต้องชอบด้วยกฎหมายนะฮะซึ่งเป็นหลักสำคัญหลักหนึ่งของระบบนิติรัฐก็คือว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถกระทำการใดไปกระทบสิทธิเสรีภาพของบุคคลได้ เว้นแต่จะมีกฎหมายกำหนดให้ มันจะต่างทางแพ่ง ทางแพ่งนี่บอกว่าถ้าไม่มีกฎหมายห้ามทำได้ แต่ในทางปกครองมันกลับกัน ว่าถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้เนี่ยเราจะไปทำอะไรที่ไปกระทบกระเทือนสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ได้นะฮะมันกลับหลัก หลักที่สองคือในกรณีที่มีกฎหมายให้อำนาจไว้นั้น กำหนดหลักเกณฑ์ขั้นตอนวิธีการหรือเงื่อนไขการใช้อำนาจไว้อย่างไร การใช้อำนาจในเรื่องนั้นก็จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์นั้น ก็คือว่าการดำเนินกิจการทางปกครองของเรา หรือการใช้อำนาจทางปกครองของเรานั้นต้องเป็นไปตามขั้นตอนต่างๆ ที่กฎหมายระเบียบกฎหมายไว้ ก็คือต้องถูกด้วยชอบด้วยขั้นตอนด้วย หากการใช้อำนาจเรื่องนั้นมีกฎหมายเกี่ยวข้องหลายฉบับ เจ้าหน้าที่ก็จะต้องพิจารณาให้ครอบคลุมทุกฉบับด้วยนะครับ ชอบด้วยกฎหมายนั้นทุกฉบับด้วยนะกรณีที่กฎหมายให้เป็นดุลพินิจกับเจ้าหน้าที่การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ในเรื่องนั้นก็ต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยเช่นกัน ก็หมายความว่าโอเคบางกฎหมายบางฉบับให้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่จะออกคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใด นะฮะมีกฎหมายให้อำนาจไว้ว่าให้ใช้ดุลพินิจได้การใช้ดุลพินิจนั้นก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของมีหลักเหตุผลนะชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่ว่าเมื่อกฎหมายให้อำนาจดุลพินิจ ของฝ่ายปกครองใช้ดุลพินิจสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งได้แล้วก็ใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจโดยไม่มีเหตุผลไอ้อย่างนี้มันก็เป็นการออกคำสั่งหรือเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และสุดท้ายก็คือว่าถูกตรวจสอบได้โดยศาลปกครองนะครับการกระทำทางปกครองก็จะถูกตรวจสอบด้วยศาลปกครองนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่มันก็มี2อย่างนะฮะปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องชอบด้วยกฎหมายผลก็คือว่าเราไม่มีความผิดไม่มีความรับผิดทางแพ่งนะฮะไม่มีความผิดทางวินัยไม่มีอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันก็อาจจะส่งผลถึงอะไร ถ้าเป็นความผิดทางอาญาได้ ถ้ามีเจตนาทุจริตหรือทำให้เขาเสียหาย หรือทำให้เกิดความเสียหายก็ต้องรับผิดทางละเมิดก็คือรับผิดชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่ง หรือถ้าเข้าเหตุในเรื่องของการกระทำผิดวินัย ตามพรบข้าราชการพลเรือนก็ต้องรับผิดทางวินัยนี่การปฏิบัติหน้าที่ก็จะส่งผลอยู่3ด้านคือทั้งอาญาทั้งละเมิดทั้งวินัยนะครับถ้าเราปฏิบัติไม่ชอบไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าชอบแล้วก็โอเคก็พ้นจากความรับผิดส่วนในความรับผิดทางละเมิดนั้นผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วว่าหลักของความรับผิดทางละเมิดมันมีพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดใช้อยู่ของข้าราชการใช้อยู่ใช่ไหมครับว่า เจ้าหน้าที่เนี่ย จะไม่ถูกฟ้อง ถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่จะไม่ถูกฟ้องเป็นส่วนตัว ผู้เสียหายไม่สามารถที่จะฟ้องเจ้าหน้าที่เป็นส่วนตัวได้ถ้าความเสียหายนั้นเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเรา นะฮะ ก็ต้องฟ้องกรมต้องฟ้องหน่วยงานที่เป็น ต้นสังกัดนะฟ้องเราไม่ได้ฟ้องเรารับผิดเป็นส่วนตัวไม่ได้ ถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เช่นเราปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเจ้าหน้าที่หรือนิติกรของสปก.หรือเจ้าหน้าที่ของสปก.เข้าไปในพื้นที่ไปในการมีส่วนร่วมในการคัดเลือกเกษตรกรมีส่วนร่วมในการจัดเกษตรกรเข้าแปลงมีส่วนร่วมในการสั่งให้เกษตรกร ที่ได้รับอนุญาตแล้วสิ้นสิทธิ์อะไรพวกนี้ เป็นการกระทำถ้าเขาบอกว่าเราทำไม่ชอบประมาทเลินเล่อทำให้เขาเสียหายสั่งให้เขาสิ้นสิทธิ์เสียหายแล้วก็ยังมาฟ้องเราเป็นส่วนตัวอย่างนี้นะฟ้องไม่ได้เพราะมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเรา เขาก็ต้องไปฟ้องสปก.ให้สปก.ชดใช้ค่าเสียหาย ถ้าสปก.ชดใช้ค่าเสียหายแล้ว ถ้าศาลถ้าฟังว่าเป็นการกระทำเจ้าหน้าที่ของสปก.กระทำละเมิด ก็ละเมิดก็คือจงใจ หรือประมาทเลินเล่อทำให้เขาได้รับความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายอนามัยหรือทรัพย์สินเนี่ยนะฮะฟังว่าเป็นประมาทเลินเล่อก็ดีหรือจงใจก็ดีเนี่ย สปก.ก็ต้องรับผิดสปก.ก็ต้องชดใช้เงินให้กับผู้เสียหายเข้าไป แล้วสปก.ถึงจะมาไล่เบี้ยกับเราได้ใช่ไหมครับอันนี้สิทธิไล่เบี้ยของสปก.ที่มีต่อพวกเราสปก.จะไล่เบี้ยต่อเราได้ก็ต่อเมื่อเรากระทำการโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ถ้าเราไม่จงใจหรือไม่มีเจตนาทุจริตเราก็ไม่ต้องรับผิดสปก.รับผิดไป100,000สปก.ก็ตกเป็นพับกับสปก.ไปหน่วยงานก็รับไปเพราะเราไม่ได้เจตนาทุจริต หรือ เราไม่ได้ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงประมาทธรรมดาก็ไม่ต้องรับผิด การปฏิบัติหน้าที่มันอาจจะ มีการประมาทเลินเล่อได้แต่ไม่ใช่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับคือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนี่มันถึงขนาดว่าคาดการหรือเล็งเห็นผลได้ว่าจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นถ้าไม่ถึงขนาดประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงสปก.ก็รับผิดไปตกเป็นพับไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรับผิดต่อเมื่อหนึ่งเราจงใจ กระทำให้เกิดความเสียหายหรือเราประมาทเลินเล่อกระทำการโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอันนี้เราต้องรับผิดสปก.มาไล่เบี้ยกับเราได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะรับผิดพรบละเมิดก็ยังพูดไปว่าเราไม่จำเป็นต้องรับผิดเต็มจำนวนสปก.จ่ายไป100,000ไอ้วงเงินค่าเสียหาย100,000เราอาจจะไม่ต้องรับผิดเต็มจำนวนก็ได้เพราะอะไรเพราะต้องไปดูว่าการกระทำของเราที่ทำให้เกิดความเสียหายนั้นน่ะพฤติการของการกระทำเราเนี่ย มันเป็นพฤติการที่ทำให้เกิดความเสียหายนั้นอย่างร้ายแรงหรือไม่ ต้องไปดูพฤติกรรมการกระทำหรือว่าความเสียหายเกิดขึ้นนะความเสียหายมันร้ายแรงมากหรือไม่ ก็เอามาชั่งน้ำหนักว่าลดส่วนได้ลดส่วนจาก100,000เราอาจไม่ต้องรับผิดเต็ม100,000ก็ได้ก็ต้องเอาเรื่องเหล่านี้ไปพิจารณาด้วยหรือ ถ้าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากระบบเกิดจากความรับผิดของหน่วยงานเนี่ย สร้างระบบขึ้นมาแล้วก็ระบบนั้น ทำให้เกิดความเสียหายก็ต้องเอาส่วนของหน่วยงานนี้ไปหักด้วยเพราะว่าความเสียหายเกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากระบบของหน่วยงานหน่วยงานก็ต้องมีส่วนรับผิดด้วยก็เอามาหักส่วนได้ก็คือเราไม่ต้องรับผิดเต็มจำนวน นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถึงแม้ว่า เราจะต้องรับผิดแล้วเราก็ไม่ต้องรับผิดแบบลูกหนี้ร่วมถ้าการกระทำนั้นมีเจ้าหน้าที่หลายคนกระทำการแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายแต่ละคนแต่ละคนก็รับผิดไปตามส่วนตามลำดับ ที่ไปเกี่ยวข้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ไล่กันมาตั้งแต่เจ้าหน้าที่หัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายใครควรจะรับผิดเท่าไหร่ก็ แต่ละส่วนแต่ละส่วนของแต่ละคนไปไม่ต้องมารับผิดแบบลูกหนี้ร่วมก็คือลูกหนี้ร่วมก็คือรับผิดคนเดียวก็ได้ บังคับเอากับคนนี้คนเดียวก็ได้หรือจะไปบังคับเอาคนใดคนหนึ่งก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องทางแพ่ง นะอันนี้พรบความรับผิดทางละเมิดนี่ก็จะพูดไว้ในเรื่องเหล่านี้นะครับอันนี้ก็อยู่ใน พูดคร่าวๆให้ฟังนะครับส่วนเรื่องวินัยก็ท่านคงทราบกันอยู่แล้วว่า มันมีผล ต่อ อาชีพหน้าที่ของเรานะครับ อันนี้คือการปฏิบัติหน้าที่ทีนี้การกระทำของฝ่ายปกครอง เราพูดถึงการกระทำทางฝ่ายปกครอง การกระทำทางฝ่ายปกครองนั้น มันแยกออกเป็นการกระทำฝ่ายเดียวก็ได้ การกระทำสองฝ่ายก็ได้นะครับ การกระทำฝ่ายเดียว เช่น การออกกฎ การออกคำสั่ง อย่างนี้นะฮะ เป็นการกระทำฝ่ายเดียว ก็คือว่าฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่คนเดียว นะฮะ ใช้อำนาจทางกฎหมาย กับ ผู้กรณีหรือประชาชนที่เกี่ยวข้อง โดยที่ประชาชนก็ไม่ได้มาตกลงยินยอมอะไรหรอก เราก็ ออกคำสั่งจัดให้คนนี้เข้าแปลงนี้ จัดให้คนนี้เข้าแปลงนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราใช้อำนาจฝ่ายเดียว แต่ถ้าการกระทำสองฝ่ายก็ส่วนใหญ่ก็เรียกว่าสัญญาของฝ่ายปกครองนะฮะ ฝ่ายปกครองอาจจะไปทำสัญญากับฝ่ายเอกชนก็ได้ ที่เรียกว่าสัญญาทางปกครอง หรือสัญญาทางแพ่งทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็การกระทำทางปกครอง คือการกระทำฝ่ายเดียวหรือการกระทำสองฝ่ายนะครับ กฎ เมื่อกี้นี้พูดถึงว่าการกระทำฝ่ายเดียวมีทั้งคำสั่งทางปกครองมีทั้งกฎ กฎก็คือพวกพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงนะฮะที่สำคัญก็คือว่า บทบัญญัติที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไปโดยไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใดโดยเฉพาะ ข้อบังคับต่างๆที่ออกมาแล้วใช้กับคนทั่วๆไปไม่ได้มุ่งหมายว่าจะใช้กับนายกนายขโดยเฉพาะอันนี้จะถือว่าเป็นกฎทั้งหมดนะครับแน่นอนพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะฮะเป็นกฎหมายลำดับรองก็ถือว่าเป็นกฎส่วนหนึ่งกฎกระทรวงต่างๆนะครับประกาศกระทรวงข้อบัญญัติท้องถิ่นระเบียบของคบกเนี่ยฮะระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นกฎได้นะครับถ้าใช้บังคับโดยกับบุคคลทั่วๆไป อันนี้ตัวอย่างนะฮะ คำสั่งทางปกครองนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้อำนาจทางกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล ในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราวเช่นการสั่งการการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์ การรับรองการรับจดทะเบียนแต่ไม่หมายความรวมถึงกฎนะครับรวมถึงการอื่นที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงอันนี้ก็มีกฎกระทรวงกำหนดไว้ตัวนี้มาจากอะไรตัวนี้มาจากพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ผมไม่แน่ใจว่าสบก.ได้เคยพูดคุยถึงเรื่อง คือกฎหมายทางปกครองที่เราเห็นกันอยู่ที่ออกมาในช่วงปี 39 ก็เหมือนนี้